สำหรับเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในคลิปนี้นะครับผมอยากจะนำมาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าขนาดรถแข่งนะครับช่างมืออาชีพและตัวขี่มืออาชีพนะครับยังมีการผิดพลาดกันได้นะครับนับประสาอะไรกับชาวบ้านหรือเด็กๆอย่างเรานะฮะผมก็เลยอยากจะบอกว่าคลิปนี้นะครับก็เป็นเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่าหลายๆคนน่าจะเคยเจอกันนะฮะสำหรับสาย 2T นะครับนั่นก็คือลูกสูบติดนะครับหรือเบรกนะฮะก็บอกเลยนะครับว่าถ้าใครเคยนะครับจะรู้ทันทีนะครับว่าอาการเป็นแบบไหนนะฮะก็เหมือนในคลิปที่ผมจะให้ดูในตอนนี้นะครับก็นั่นแหละฮะอันตรายมากๆนะครับก็ฝากกันด้วยฝากแชร์ต่อด้วยนะครับว่าอย่าประมาทนะฮะ ฤดูกาลใหม่เปิดแล้วนะครับ @uthai191 นะครับบอกเลยว่าที่นี่เขาเด็ดจริงๆเลยนะครับที่สำคัญนะฮะคืนยอด return นะครับให้ทันที 6% ต่อเดือนเลยนะครับอย่าลืมนะครับ add ไลน์ไปนะครับที่ @uthai191
อ๋อ77ครับอยู่ใน track A ครับพบกับช่างเก่งลำแดงใน track B ครับ ออกตัวไปช่างเก่งลำแดงนำเอ้ย รถพยาบาลครับรถพยาบาล
เป็นไรไหมเนี่ยคน เป็นไรไหมนะคน ไม่มีคาดหลุด ก็ว่าเสียงรถมันหายไปเงียบไปฮะ อยู่ดีที่คลอง5ไปซะละ เหมือนล้มตรงไหนนะสายโฟมสายไฟไปหมดละ รถตรงนั้นเหรอ ขาด แม่งเอ้ยตกใจ ขออภัยในการโฟกัสกล้องนะฮะ ปลอดภัยนะอยู่ในรถ ambulance นะกำลังทำความสะอาดแผลนะครับ ปลอดภัยแล้วปลอดภัยแล้วไม่มีอะไร จะไงจะคว่ำ เมื่อกี้เกิดอาการอะไรครับเนี่ย มัน ลูกติดอ๋อนึกว่ายางแตกพอดีย้อนดูไลท์ โอ้ย นี่เป็นไร เดี๋ยวไปถามเมื่อสักครู่นี้ก็นั่นแหละ มีอาการลูกติดนะครับไม่ได้ยางแตกตอนแรกคิดว่ายางแตกหรือว่า อะไรพวกนี้ก็ว่ามันมีอาการล้อล็อก ตอนแรกเขากำลังนอนใช่ไหมแล้วก็แบบ พอลูกติดลูกเบรกอะไรพวกนี้ทำให้ล้อเสียอาการและรถก็เลยแบบดีดทิ้งไปเลยเรียบร้อย นี่นะคือความอันตรายของรถ2จังหวะนะครับที่หลายคนอาจจะ เคยเจอหรือไม่เคยเจอถ้าเคยเจอก็แบบว่าถ้าผ่านมาได้ก็ดีใจด้วยแต่ถ้าเป็นกรณีนี้มันเป็นขนาดเป็นรถแข่งนะระบบความปลอดภัยนั่นนี่ยัง โอ้โหยังล้มได้ก็ดูคลิปนี้หวังว่าจะเป็นอุทาหรณ์นะครับท่านผู้ชม